โผล่มาก็กำลังผ่านซอยทองหล่อเลยนะครับ วันนี้อยู่กับชาวแก๊งเพลย์ไบค์เข้าเมือง แบบซิ่ง ซิ่งแต่เราไม่ป่วนเมืองครับ เพราะว่าเราแค่พยายามทำให้ ไม่ช้าเกินไปเท่านั้นเองนะครับ มีเวลาถ่ายได้แค่ตอนนี้ครับ เพราะว่า ถ่ายตอนปั่นแล้ว เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
คุณจะรีบไปไหนร้านยังไม่เปิด
เจ้าของกล้อง เจ้าของกล้องครับ เจ้าของกล้อง
สวัสดีครับ
อันนี้เราจะไปแถวราชวัฒน์นะฮะ นี้มาที่ตึกรัฐสภานะครับ โอ้ผมเพิ่งเคยปั่นมาเลยนะ คือเข้าไปได้เหรอ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ แสดงให้เห็นว่านี่ประเทศเรานี่เจริญจริงนะเนี่ย โอ้โห ตึกรัฐสภาอย่างหรู
ถ่ายป้ายไปด้วยเนี่ยที่จอดจักรยาน
นี่ครับ มีที่จอดจักรยานนะครับ ใน
จอดยังไงวะ
หน้ารัฐสภา
ถามว่าจอดยังไงวะ
ก็ คือให้มาพิงไว้นะครับ เพราะว่า สมาชิกสภาผู้แทน จะขี่จักรยานมาทำงานเลยต้องทำเผื่อ
โอ้มอไซค์ยังจอดได้เลยอยู่ว่าจักรยาน มาที่ ไม่รีวิววัสดุด้วยนะสแตนเลส นี่
เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ
คุณรีวิววัสดุหน่อยสแตนเลส
ขึ้นสนิมไหม
ก็
ผมไม่ขึ้นมั้งมีนิดนึง
แต่ว่าไม่กัดข้อเหล็กแน่นอน มุมนี้ก็ได้พี่เหมือนญี่ปุ่นดี
เราเหมือนไทยบ้างไม่ได้หรอ
ดูเจริญดูเจริญตรงนี้
เจริญเจริญ
เราแบบเราอยากเหมือนไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม โอเคครับอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ข้างหลังผมคือร้านกาแฟกราวเวิร์กนะครับ อยู่ แยกราชวัตร เพิ่งเคยมาร้านนี้ครั้งแรกเลยครับ แต่ก่อนเคยปั่นมาแถว ซอยราชวัตรนี่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะปั่นผ่านตลาด ก็ไม่รู้ว่ามี ร้านอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆบ้างนะครับ ดูฮารุฮาราเชียว กาแฟก็แพงเอาเรื่องกันนะ ลาเต้ร้อนประมาณ125 บาทครับคาปูร้อน130แล้วก็จะเป็นราคา ในเมืองเนาะประมาณนี้แหละ
ถ้าจะถ่ายรูปใช่ไหม น่าจะได้อยู่นะถ้าไปวนเล่น
หนึ่งสองสาม
ล้มหงายท้องอ่ะ ไม่ผมบอกในกลุ่มว่าเฮ้ยน้องร้านไหนซื้อเนื้อไก่แม่งอร่อยนานแม่งหงายท้องตั้ง แล้วใส่ชีสด้วย เราก็ผ่านตัวนี้ด้วย
อันนี้คือไมค์ อะไรครับพี่พีทอธิบายหน่อยครับ
ไมค์ตำนานครับ ผมได้ยินมาว่านะครับ ว่าไมค์อันเนี้ยคือไมค์ที่ Celine Dion ใช้อัดเสียงกับวงออเคสตราคืออันนี้เลยนะ
ครับ
แล้วมันมาอยู่ที่วินเทจได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ผมก็เลยไปเช็คข้อมูลครับ มันคือ B&K 4040 Limited เป็นโก ราคาข้างละ 22,600 US ดอลลาร์ครับ และคือ no longer available คือไม่มีขายแล้ว และที่นี่มีหนึ่งคู่ครับ ที่แล้วก็ตรงนั้น วันนี้ใช้เป็น My Room
อืม
ทีนี้ความเจ๋งของมันครับพี่สุม ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอะไรที่เขียนแบบ handcraft by Brew and Deckle Denmark อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมมี serial number แล้วผมมารู้ว่ามันหมุนได้ครับ
อ่า โอเค
เห็นเป็นหลอดข้างในครับ
ให้เห็นว่าเป็นหลอดข้างใน
แล้วก็แบบมีเห็นแผงวงจรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ ยอด
This come to pass. 7 years has gone so fast.
ไปแล้ว
ยังกีตาร์โปร่งพอเดี๋ยวอะ
แต่มันเสียง Gibson เนาะ
แล้วไม่รู้เป็น Gibson
ผมว่า songwriter แบบแต่ว่าเหมือนจัมโบ้จัมโบ้อะ
จัมโบ้พอกีตาร์โปร่งอีกตัว
จริงๆอันนี้มันกล้องพี่นะ
Has
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วันที่มีงานนะครับก็อาจจะไม่ได้มีงานบ่อยๆแต่ว่า ก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นที่เป็นงานในสตูดิโอนะครับก็จะประมาณนี้ถ้า ตอนเช้าออกไปปั่นก็ พยายามไม่ปั่นหนักมากเพราะเดี๋ยวพอเข้ามา ทำงานในสตูแล้วมันอาจจะ เหนื่อยเกิน ก็สตูดิโอที่นี่ก็คือวินเทจสตูดิโอนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะ โอเคครับ ตอนนี้แหละ